โปรแกรมวิชาดนตรีไทย โปรแกรมวิชานาฏศิลป์และการแสดง และขอขอบคุณนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณโปรแกรมวิชาดุริยางค์ครับ และสุดท้ายนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะศิลปกรรมศาสตร์ สุดท้ายนี้นะครับในนามของตัวแทนผู้จัดคอนเสิร์ตขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาที่เดินทางมาเพื่อชมคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ เราสัญญาว่าเราจะจัดคอนเสิร์ตดีๆอย่างนี้ให้ทุกๆท่านได้ชมทุกๆปีขอเสียงปรบมือดังๆครับ และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ โอกาสหน้ามีงานคอนเสิร์ตใหม่รับรองเราจะประชาสัมพันธ์อย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับ และสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ท่านใดนะฮะอยากจะถ่ายรูปตรงนี้นักดนตรีของเรายังคงให้ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เรามีเวลาให้ท่าน2 ชั่วโมงนะฮะในการถ่ายรูปบันทึกวิดีโอนะครับเชิญถ่ายรูปได้เลยครับ